โอเคครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพาเนล Free Fire นะครับ ชื่อว่า rank หนึ่งพาเนลนะครับ ก็ เพิ่งหัดทำนะครับ ก็มีเมนูมากกว่า ยี่สิบ เมนู ยี่สิบ ฟังก์ชันนะครับให้ใช้ โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวแค่ สามเมนูนะครับ ส่วนใครอยากดูเต็มๆก็ ดูคลิปใน YouTube ได้เลย เดี๋ยวจะตัดไว้ให้ โอเค อันนี้ที่ผมใช้ก็คือสับไวนะครับกับ ล็อกเป้า เอ่อ เอ ดับเบิลยู ล็อกตัว แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรวะ จะมองศัตรูทะลุนะครับ เป็นสีแดง
Double kill.
แบบนี้เลยนะ
Triple kill. Quadra kill.
อยู่ตรงไหนก็เห็นครับ ไม่โดนแบนครับ เป็นแบบ External ทำงานนอกเกม
Dominating. Unstoppable.
เอ่อใช้ได้ทั้ง หกสิบสอง บิต เอ้ย หกสิบสี่ บิต แล้วก็ สามสิบสอง เลยนะครับ
Rampage. Killing spree.
เนี่ยแบบนี้เลย สามารถเอาไปแตะแรงได้นะ อันนี้ผมเทสกับไปดีหลักนะครับ
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอ่อ จะลงคลิป รีวิวเต็มๆไว้ในช่อง YouTube นะครับ ใครมีอะไร
Triple kill.
สงสัยก็สามารถกด ticket ใน Discord มาได้เลยครับ ขอบคุณครับ